อีมาม่าฮะ ปลาร้าสับ สะตอ ปลาร้าสับสะตอ ใส่ไม่มีผักใส่สะตอแม่งเลยนี่ไง ไม่มีผักใส่สะตอเลย เอาละมึง กับหมู ของแซ่บ ของอร่อย ขี้เกียจทำกับข้าว ร้อย ต้องไม่ให้ลมมันเข้า ไม่ให้ลมเข้า กินมาม่าฮะ ผักลืม ผักยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวเขามาส่งกับข้าวที่บ้านนะคะ อัดด้า สั่งกับข้าวที่อัดด้า ฮันนี่กินเปล่า ปลาร้าสับ and สะตอ กินไหม
No.
โอเค good เอามึง อุ้ยมาม่าน่ากินมากเลยอะ